เดี๋ยวขออนุญาตใส่ขากล้องนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
ฝรั่งก็มีอยู่
แม่นแล้ว การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองเม็กนะครับเอ้บ้านเหล่าอินแปงนะครับ ผิดจุดนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีน้องพี่ๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ผลการเลือกตั้งก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ แต้มห่างกันแค่สิบแต้มนะครับสิบคะแนนนะครับสิบคะแนน ห่างกันแค่สิบคะแนนนะครับ
จัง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 ตัวอะไรเนี่ยเด้อ
ได้ปะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบหนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดร้อยเก้า สองร้อยสองร้อยสิบสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบเฮ้ยสองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยแปดสิบสามร้อยสามร้อยสิบสามร้อยยี่สิบสามร้อยสามสิบ สามร้อยสี่สิบสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบสามร้อยเจ็ดสิบสามร้อยแปดสิบสามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยสี่ร้อยห้าคะแนนโอ้
ดูบรรยากาศนะ
สี่ร้อยสี่สี่ร้อยห้าสี่ร้อยห้าครับ
เขาใส่ทีไร เดี๋ยวพัก ทีไปเนี่ยทีเนี่ยเสียหลายเนาะ
อ๋อ ต่อแถวพอดีไว้เลย
เออ ทีไปมาก สี่ ร้อย เท่าไหร่ยืนน่ะเออแถวหนึ่งกว่ากันนี้
สองแถวเขาเลยมันแถวละหาคะแนน ให้บอกว่ามันสูงเขาสูง
สิบคะแนน
โอ้ยแน่นะ ขาดขาดด้วยสิขาด ห่างกันอยู่ประมาณแปดสิบเก้าสิบคะแนน สี่ร้อยสิบกับสี่ อืมยากปีนี้ เป็นพันแห้ง
บรรยากาศในการเลือกตั้งนะครับ การเป็นประชาธิปไตยนะครับ ออกสิทธิ์ออกเสียงกันเยอะนะครับ
นี่แหละแม่งจังแห้งจังผู้สุดตัวได้นี่ ครับผม
ซอยนี้มาที่ละ
ครับครับ
เป็นผู้ซอยอย่าลืมเลย
ครับ
ไก่สี่คู่ ไก่สองหวยสองคู่
ผมบ่ได้ไปได้พอโทษน้ำแล้วบ่บ่ว่างบ่ว่าง สี่ร้อย สี่ร้อยห้า สี่ร้อย หกสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า
ผลการเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่ที่สามบ้านเราอินแปงนะครับ หมายเลขหนึ่งนายสุทธิพงศ์ชุมชัยได้สี่ร้อยห้าคะแนน หมายเลขสองนายธรรมรงค์ดวงคำได้สี่ร้อยหกสิบคะแนนผลปรากฏว่าหมายเลขสองนายธรรมรงค์ดวงคำได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านเราอินแปงตำบลช่องเมฆครับ
คุณนายสวยจังคุณนาย
เป็นเป็นวัดเสียไปของพ่อนะ
คะแนนห่างกันอยู่ที่ห้าสิบห้าคะแนนนะ ถือว่าสูสีนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับ ไม่ว่าจะ ย้อนหลังนะครับ แล้วก็ชมหน้าไลฟ์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ไม่ได้อ่านนะครับ เพราะว่าคนเยอะนะครับ ไม่ได้ยินเสียงเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ได้อ่านเม้นต์นะครับ ต้องขออภัยนะครับผม วันนี้พามาชมการเลือกตั้งนะครับ การมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ ผลคะแนนก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบอร์สองก็ชนะไปนะครับ ที่ สี่ร้อยหกสิบ คะแนนนะครับ สำหรับเบอร์หนึ่งอยู่ที่ สี่ร้อยห้า คะแนนนะครับ มีบัตรดีนะครับ ที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนนะครับ อยู่แปด แปดใบนะครับ แล้วก็บัตรเสียอยู่ที่ ยี่สิบสอง ใบครับ จำนวนผู้ที่มาใช้สิทธิ์ทั้งหมดอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ เจอกันในไลฟ์ใหม่นะครับ